ใส่ลงหมดเลย
ใส่กี่ช้อน
หมดเลย ก็ยกไก่มาให้หนูด้วย
ได้เลยไก่กี่ตัว
หลายตัว
กินได้เลยเนี่ย เอายัง
ยัง ไม่ใช่หมาหอย
เอา อะไรรองขาไหม เอาน้ำซุปเปล่า
เอา
เฮ้ยใช่เว้ย
น้ำนั่นแหละเอาน้ำใส่ในอะไรนะโค้ให้หนูหน่อย
น้ำ โน้นเพราะว่าเหรอ
นี่เทไก่ให้หนูหน่อยพี่ล้ว
พี่อะไรนะ
พี่ล้ว
เออ
เทไก่ให้หนูหน่อย
ไก่กี่ตัวเอาน้ำเอาอะไรก่อน
เดี๋ยวเอาไก่ก่อน
เอาไปนะ
ให้มาเลยเอาเลยค่ะ
เอารับอาวุธ
นี่นะคะค่ะขึ้นในไก่ลงเมียค่ะ
ไก่อะไรนะ
ขึ้นในไก่ลงเมีย
ไก่ลุมเมีย
ค่ะ
คืออะไรไก่ลุมเมีย
เอาอะไรอย่างไงคะ
อ๋อไก่รวมมิตร
ไก่ลงเมีย
อ๋อ เอ้เราว่าเอ๊ะไก่รวมเมียอ๋อไก่รวมมิตร
ค่ะ
โอ้โห เพิ่งรู้สึกได้เนี่ย แล้วมันจะสุกไหมเนี่ย เพิ่มไฟไหม
เพิ่มสิคะ
ใส่น้ำเลยป่ะ
ยังเดี๋ยวคั่วไก่ให้แห้งก่อน น้ำเอาไว้ก่อนนะคะ
เอาอันนี้ใส่ทำอะไรเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวใส่ที่หลังค่ะ
อันนี้ใส่ด้วยเหรอ
ไม่ค่ะเอากระเทียมก็อองฟอง
อ๋อเดียวเดียว เอาเห็นวางไว้นึกว่าใส่
ไม่ใส่ค่ะ
อันนี้ครัวจากที่ไหนเนี่ย
อันนี้ครัวมาจากย่างกุ้งค่ะ
กิโลย่างกิโล
นี่10 โลค่ะ
ย่างกุ้ง10 โล
ใช่ค่ะไม่ใช่พูดถึงไก่
ผมนึกว่าครัวมาจากบั้งไฟไม่ใช่บั้งไฟใช่ไหม
ไม่ใช่แบงขวาย่างกุ้งค่ะ
อ๋อมาจากย่างกุ้ง
ใช่ค่ะ
จะสุกไหมเนี่ย
สุกสิคะ พอแล้วค่ะไม่ใส่หอมแดงแล้วนะคะ ที่ไหนนึงก็กินได้เลยค่ะ
ใส่ฝานี้เหรอ มีไหม
เสร็จแล้วค่ะ
พอยัง เอา เลย เอาลงมา
มาพี่ดุย
เอานี่ครับ สามเลย
เทเลยค่ะ เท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 
อือหือ โอ้โหเต็มพิกัดนะครับวันนี้
โอ้โห
มา
นี่นะคะเสร็จแล้วค่ะก็เอาสตอ
นี่เราโรยด้วยนี่
โรยเลยนะคะ
โรยเลย ได้ โรยด้วยสะเดาฮะสะเดามาจาก เอ้ยสตอ
สตอ สะเดามาจากไหนคะ
มาจ้าเรา
อ๋อพี่ดุยตายังไม่เฉียดเหรอ
อ๋อนี่กะหล่ำปี
อ๋อ
นะ
ไม่จะให้ใครคะพี่คะ
ให้
อ๋อนี่ไทยจะตาให้นะชาแดง
ให้ไปนาวใช่ไหม
ว้าวพี่รัวตาให้ใครคะ
ให้หลวงพ่อครับหลวงพ่อเปิ้มฮะแล้วก็จ่าเสือแล้วก็คุณโรสแล้วก็คุณดุยดุยฮะ
อ๋อ
แล้วก็คุณศิลป์เนี่ยคุณสายศิลป์นี่ครับผม
คุณชายเชียนอยู่ไหนคะตอนนี้
กำลังมาฮะใกล้ถึงนะครับผม
อ๋อยังไม่ถึงเหรอ
กำลังนอนอยู่ฮะ
กำลังนอนอยู่
ใช่
โอ้ไม่ต้องมาแล้วแหละ
นอน
ค่ะลงมากินแล้วค่ะ วันนี้ก็ผักขึ้นในไก่ แต่ลุงหมันชอบกินมากเลยขึ้นในไก่เนี่ยเดี๋ยวก็ผักเดี๋ยวก็ผักใช่ไหมคะลุงหมันคะ ทำไมถึงชอบกินขึ้นในไก่หนูจังเลยคะ
เพราะว่ามันอร่อย
อ๋อ อร่อยแล้วพี่ดุ้ยชอบไหมคะ
สุดยอดเลยครับ
อ๋อกินเยอะๆนะคะ นี่ค่ะลงมากินแล้วนะคะนี่ค่ะในนี้มีผักกะหล่ำด้วยค่ะวันนี้ไก่ผัดเมื่อกี้นี้นะคะ ก็อันนี้พี่น้ำปลานี่ลงมาขาไม่ได้เหมือนกันนะคะ ค่ะต้องติดไปตลอดเลยค่ะ
พริกถึงๆเลย
อร่อยไหมคะลุงมังคะ กินเยอะๆค่ะ นะ งั้นลุงหม่ำกินก่อนนะคะ หนูก็จะไปกินแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ